ร้านลับมือถือลดล้างสต็อก เริ่มต้น สามสี่ พัน มียันมือถือเรือธงนี่งาน TME สองพันยี่สิบสี่ เดินมาโซนหลังๆหน่อยข้างๆซัมซุงจะมีร้านลับในโซน clearance ที่หลายคนอาจพลาดไป ในนี้ก็มีหมดแล้วครับ Android จากทุกค่ายรุ่นใหม่บ้างเก่าบ้าง แต่ส่วนมากจะเป็นเครื่อง demo ที่เขาเอามาเคลียร์ขายของออกทำให้ได้ราคาถูกน่าซื้อ หลายๆ ตัวในนี้ก็เป็นอดีตเรือธงที่สเปคยังดีอยู่เลย นี่อย่างซัมซุงจอพับครับที่ปกติราคาสูงมีมาวางขายราคาดีเยอะเลย หรือจะเป็นพวก gadget หูฟังนาฬิกาก็มาพร้อม กล่องดูเก่าไปบ้างแต่ใช้ได้ปกตินะครับ S Pen ก็ยังมีขาย เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี สภาพยังดีอยู่เลย นี่หมื่นเดียวได้กลับบ้านไปใช้ ตัวนี้ Flip สี่หมื่นเจ็ดเองเลยขอเปิดเครื่องเขาดูครับดูเครื่องก็ยังสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ น่าจะใช้งานได้ยาวๆ ย้ายไปโซนบานาน่าที่มีขายมือถือมือสองสภาพดี นี่ครับซัมซุงนั่งตาดำปิบๆอ่อนวอนพี่ๆมารับตัวกลับบ้านไปก่อน จะมีรุ่น เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสาม มาโชว์ตัวกันนะครับ ราคาเริ่มตั้งแต่ หมื่นเจ็ดพัน ยัน